สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สด ระบุว่าการเมืองตั้งแต่มกราคม 2568 เป็นต้นไปจะร้อนแรงและบีบรัดพรรคร่วมรัฐบาลกับทักษิณชินวัตรมากขึ้นด้วยปัจจัยหลักอยู่ที่การตรวจสอบไต่สวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และแพทยสภาในกรณีชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ อีกทั้งบอกว่าขณะนี้แพทยสภาตั้งประเด็นตรวจสอบจริยธรรมโดยให้แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์ชี้แจงในวันที่ 15 มกราคม 2568 ราวกับแพทย์รู้ทันพฤติกรรมแพทย์ด้วยกันส่วนปปช.ตั้งปปช.ทั้งชุดเป็นคณะกรรมการไต่สวนเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง 12 คนอย่างไรก็ตามยังมีปปช.บางคนพยายามใช้อำนาจช่วยเหลือทักษิณหวังเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบการสอบสวนจากนายเอกวิทย์วัชวันคุที่เป็นประธานอนุไต่สวนตรวจสอบเบื้องต้น ไปเป็นคนอื่นซึ่งไม่พ้นกระแสสังคมจับจ้องและเฝ้าดูอย่างไม่คลาดสายตา ข่าวสารแบบนี้คนปปช.ย่อมรู้ดีว่าหมายถึงใครในปปช.ที่พยายามต่อรองให้นายเอกวิทย์เสียสละไม่ต้องรับผิดชอบการตรวจสอบไต่สวนโดยหวังให้ปปช.คนอื่นมารับผิดชอบแทนเพื่อหวังเปลี่ยนเรื่องราวชั้น14ไปเป็นผลดีกับทักษิณ นายจตุพรบอกว่ากรอบการตรวจสอบของปปช.นั้นมีเวลาถึง2ปีดังนั้นถ้าให้นายเอกวิทย์ผู้เคยทำหน้าที่มาเบื้องต้นแล้วยิ่งจะทำให้เวลาตรวจสอบได้ผลเร็วขึ้นเพราะถ้าเนิ่นนานความยุติธรรมย่อมจางหายไป พร้อมทั้งบอกว่าการตรวจสอบทั้งปปช.และแพทยสภาในกรณีชั้น14มีเป้าหมายไม่แตกต่างกันเพราะแพทยสภาตรวจสอบด้านจริยธรรมของแพทย์ที่ทำการรักษาว่าจริงหรือไม่ขัดจรรยาบรรณหรือไม่ขณะที่ปปช.ตรวจสอบเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง 12 คนเพื่อดำเนินคดีในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ นอกจากนี้ยังมีข้อหาอีกส่วนหนึ่งกรณีนำนักโทษไปคุมขังนอกเรือนจำโดยไม่ขออนุญาตจากศาลก่อนดังนั้นตั้งแต่มกราคม 2568 เป็นต้นไปจะเห็นการซ่อนเรื่องราวต่างๆไว้คงคลี่คลายให้ชัดเจนขึ้นส่วนทักษิณต้องการออกนอกประเทศตามปกติเพื่อไปร่วมประชุมที่เกาะลังกาวีคงไม่ง่ายดายนัก นายจตุพรบอกถึงสื่อมวลชนมาเลเซียอ้างนายอันวานายกมาเลเซียจะนัดประชุมกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียและทักษิณชินวัตรที่เกาะลังกาวีสัปดาห์หน้าแต่ทักษิณติดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศในคดีม.112 ที่น่าสนใจคือศาลจะอนุญาตหรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อทักษิณหนีคุกลี้ภัยอยู่ต่างประเทศสามารถเดินทางไปประเทศต่างๆได้ทั่วโลกแต่หลังจาก 22 สิงหาคม 2566 ทักษิณกลับมาไทยแล้วอยู่ได้เฉพาะในไทยเพราะติดคดีม.112 เมื่อได้ประกันตัวศาลมีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ อีกอย่างทักษิณเคยมีพฤติการหลอกศาลไปดูกีฬาโอลิมปิกที่จีนแล้วหลบหนีนานถึง 17 ปี ดังนั้นเมื่อศาลเคยถูกหลอกมาแล้วจะอนุญาตให้ออกนอกประเทศอีกหรือไม่จึงอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลจะวินิจฉัย ส่วนการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่นั้นนายจตุพรคาดว่ายังเป็นพื้นที่ที่ผู้สมัครจากพรรคประชาชนจะเอาชนะได้ยากอย่างไรก็ตามการแข่งขันทางการเมืองในทุกพื้นที่หากพรรคประชาชนอยากชนะส่วนสำคัญต้องจัดผู้สมัครที่มีความพร้อมในฐานเสียงส่วนตัวเบื้องต้นระดับหนึ่งไว้เป็นทุนการแข่งขันซึ่งเมื่อนำความนิยมของพรรคมาเติมอาจได้ชัยชนะโดยไม่ลำบากกับนักการหาเสียง ส่วนการเมืองสนามใหญ่ยังน่าสนใจกับภาพการออกรอบตีกอล์ฟของทักษิณที่ขนาบข้างด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกนายสารัตน์รัตนาวดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.กัลฟ์เอเนอร์จีดีเวล็อปเมนต์และนายคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.คงเป็นการส่งสัญญาณถึงนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสิ่งสำคัญยังจะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติสั่นคลอนด้วยดังนั้นเสถียรภาพภายในพรรคคงไม่แตกต่างจากพรรคพลังประชารัฐ ที่ถูกกระทำจนแตกแยกยับเยินมาแล้ว มีข่าวดังมากขึ้นถึงอนาคตของนายพีระพันธุ์ว่าอาจถูกปรับออกจากรัฐมนตรีเพราะไม่ตามใจทุนผูกขาดด้านพลังงานอีกอย่างการทำงานที่ยึดหลักการมั่นคงจึงเป็นคนที่เอาไว้ร่วมรัฐบาลไม่ได้เช่นกันดังนั้นความเป็นไปได้ทางการเมืองคือพรรครวมไทยสร้างชาติอาจถูกให้ออกจากการร่วมรัฐบาลหรือปรับเอาส่วนของนายพีระพันธุ์ออกไปเท่ากับแบ่งครึ่งพรรคซึ่งเป็นชะตากรรมเดียวกันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรคพลังประชารัฐ นายจตุพรบอกว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีแม้ได้รับเสียงนิยมจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพโพลก็ตามแต่การทำโพลของสำนักนี้ยังน่ากังขาอีกอย่างโฆษกรัฐบาลออกมาสำทับรับลูกโพลของอุ๊งอิ๊งว่าประเทศไทยปี 2568 จะได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทุกตารางนิ้วซึ่งเป็นแค่คำพูดของนักการเมืองโดยขาดความน่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตามการที่อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกนั้นสิ่งสำคัญทำให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดูดีขึ้นและกระตุ้นให้ผู้คนคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากยิ่งขึ้นด้วยและพรรคเพื่อไทยและนายกอุ๊งอิ๊งไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือกับโพลนิยม 15% ดังนั้นการเมืองตั้งแต่มกราคม 2568 เป็นต้นไปจะร้อนแรงขึ้นเพราะบ้านเมืองมาถึงจุดเสื่อมและจะทลายลามไปถึงส่วนต่างๆแล้วลากดึงให้ทรุดตามไปด้วย ส่วนการเสนอนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินั้นนายจตุพรบอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยควรมีความกล้าและเร่งเสนอเข้าชื่อครม.อนุมัติโดยเร็วเพราะฝ่ายที่คัดค้านจะได้ขยับออกมาต่อต้านได้เร็วขึ้นดังนั้นวันอังคารประชุมครม.ถ้ามั่นใจแล้วควรเสนอแต่งตั้งให้เรียบร้อยซึ่งไม่รู้ว่ากลัวอะไรกันจึงปล่อยไว้จนเนิ่นนาน
ที่ นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ซึ่งกำลังจะเป็น ประธานอาเซียนตามวงรอบ
ใช่ ในวันที่ 1 มกราคมนี้
นะครับ ข่าวที่รายงานก็คือว่า จะมีการนัดหมายคุณทักษิณ ในฐานะที่ปรึกษาส่วนตัว
ค่ะ
ไปพูดคุยที่ลังกาวี ในวันที่ 26 ธันวา
ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า คุณทักษิณเนี่ยมีเงื่อนไข เรื่องการห้ามออกนอกประเทศ
เออ
ในคดี 112 คำว่าลังกาวีนั้นคนอาจจะ ติดใจคำ เรื่องดิวลังกาวีมา
ดิว
ที่น่าสนใจก็คือว่า วันที่ 26 นี้ ศาลจะอนุญาตหรือไม่ เพราะเนี่ยนะครับ ข่าวคราวที่มีการแต่งตั้งคุณทักษิณ ซึ่งก็ตรงกับวันที่เราไป หรือตรงกับวันที่ปปช.นัดประชุม ในเรื่องชั้น14นะ
อืม
แล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ ตั้งคณะกรรมการไต่สวนชุดใหญ่ ก็มีข่าวชิ้นนี้ประกบ วันนั้นเราก็นั่งวิเคราะห์กันตรงนี้ว่า เงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่ง ก็คือ การออกนอกประเทศอย่างเป็นปกติ เราจะเห็นซึ่งความพยายามของคุณทักษิณ ก่อนเข้ามายังประเทศไทยเนี่ย เดินทางไปไหนได้ทั้งโลก แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมเป็นต้นมานั้น อยู่ได้เฉพาะประเทศไทย เพ่นพลาดได้ก็เฉพาะ จังหวัดในประเทศไทย เท่านั้นไม่ว่าจะจากอุดร จนกระทั่งนะครับ
เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย เพราะนี่นะครับ การเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ก่อนหน้านี้คุณอันวาเนี่ยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งปัญหาการเมืองในมาเลเซียก็กำลังร้อนฉ่าอยู่นะ ก็เคยเนี่ยนะครับมาพบคุณเศรษฐานี่บ่อยมากอยู่แล้วนะครับต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งที่ภูเก็ต และรวมกระทั่งช่วงที่คุณทักษิณพักโทษ ก็มีข่าวว่าได้มาพบกับคุณทักษิณ ในเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับข่าวรายงานในขณะนั้น แต่ว่าเนี่ยนะครับ ในการตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ศาลท่านจะมองเรื่องนี้ว่าอย่างไร เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ย เคยขออนุญาตออกไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ต้องคดีเรื่องการซื้อที่รัชดา และก็มีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศยกเว้นศาลจะอนุญาต ศาลเคยอนุญาต แต่คุณทักษิณได้หลบหนีถึง17 ปีนะ แล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศไทย ปัญหาก็คือว่าคนที่เคยมีพฤติการหลบหนีเนี่ย ครั้งนี้ศาลจะอนุญาตหรือไม่ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่า ไปประชุมวันที่ 26 ยังไงสมมุติว่าถ้าศาลอนุญาต คุณทักษิณก็ยังเดินทางกลับประเทศไทยเพราะว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่คับขัน
อืม
แต่ว่า ทั้งหมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลท่ามกลางข่าวสารมากมายนะ แต่ว่าผมเคารพการตัดสินใจของศาลอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า กำหนดการของ ทั้งปปช.และแพทยสภา โดยเฉพาะแพทยสภาเนี่ย ที่กำหนดให้แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ รวมกระทั่งแพทย์ของราชทัณฑ์ด้วยเนี่ย ที่จะต้องทำ คำชี้แจง ไปยังแพทยสภา ทั้งหมดมีคำถามเรียงข้อ ดักหน้าดักหลังเรียบร้อยก็คือหมายความว่า แพทยสภาเนี่ยเขารู้ทันทุกเรื่องราว คือคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ทัน แต่ว่าแพทย์ย่อมทันแพทย์ แล้วนี่ก็คือคนที่ ควบคุมการทำหน้าที่ของแพทย์ในเรื่องจรรยาบรรณ ระบุทุกอย่างตีตกทุกประเด็น แม้กระทั่งเรื่องคำว่าเวชระเบียน บันทึกเรื่องราวต่างๆทุกประเด็นซึ่งเป็นรายละเอียดมาก และก็ให้ระบุให้เซ็นกำกับทุกหน้า และก็ระบุว่าให้แล้วเสร็จ วันที่15 มกราคมนี้ หมายความว่า กลางเดือนมกราเนี่ย แพทยสภาต้องได้รับเอกสารจากแพทย์ ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องนี้ ที่มีการระบุกันอย่างชัดเจน หลังจากนั้นก็ต้องนับวันเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าแพทยสภาเกิดชี้ว่า เป็นการกระทำ ที่ขัดจรรยาบรรณแพทย์ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ต่อมาในส่วนของปปช.เอง ซึ่ง ได้มีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนชุดใหญ่ อันเป็นผลจากกระแสสังคมรุนแรงมาก และ คนในปปช.ที่มีความรักองค์กร ก็รู้ว่ามันเดิมพันสูง นะครับข่าวก็จึงเล็ดรอดมาเป็นระยะระยะ ทุกเรื่องเนี่ยนะครับ ข่าวในแวดวงทางการเมือง ก็จะหลุดกันมาเป็นตามลำดับ กระแสสังคมแรงมาก นะครับระบุตัวตนกันครบถ้วน นะครับไม่ว่าคุณไพศาลพืชมงคลหรือคนอื่นใดเนี่ย ระบุตัวย่อได้สับเสร็จด้วย ก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับปปช.ก็ประชุมและมีมติกันไหมสังคมเอ็กซเรย์โฟกัสไป เราเองก็ได้ข่าวว่า มีการพยายามที่จะเปลี่ยนผู้รับผิดชอบ ซึ่งโดยหลักการพิจารณาคดีเนี่ยของปปช.ใครเป็นประธานอนุในเรื่องอะไรในการสอบสวนเรื่องอะไร นะครับในการตั้งคณะกรรมการไต่สวนชุดใหญ่ คนนั้นก็ยังรับผิดชอบต่อเพราะว่าไม่ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ ก็มีความพยายามที่จะเปลี่ยนตัว คุณเอกวิทย์ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการปปช.และเป็นผู้รับผิดชอบในคดีนี้ ซึ่งก็ได้สอบสวนไปไกล เพราะเนี่ยนะครับ ทุกคนต่างก็ย่อมรู้ว่า ถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับมติปปช.ตีตกเรื่องชั้น14นี่จบเลยนะครับ แต่ก็ปรากฏว่ากระแสสังคมและการทำสำนวนที่รอบคอบ ของท่านเอกวิทย์ ทำให้เสียงเอกฉันท์เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เวลานี้ก็มีการพยายามที่จะ เดินเกมให้ท่านเอกวิทย์เนี่ยสละตำแหน่ง คือหมายถึงว่าสละคดี เพื่อให้มีการตั้งบุคคลอื่นขึ้นมาทำหน้าที่ ข่าวสารแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่เป็นผลดี ในเรื่องในส่วนของปปช.ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็วาดหวังกันว่า ข่าวสารชิ้นนี้ ก็ย่อมที่จะรู้ดีว่าผมพูดหมายถึงใคร นะครับเพราะว่าความลับมันไม่มีในโลก และก็รักษาการประธานปปช.เอง นะครับ ก็ไม่สามารถใช้ดุลพินิจได้ ถ้าเจ้าตัวไม่เสียสละแต่มีการพยายามไปต่อรองให้เสียสละ พอเปลี่ยนบุคคลอื่นเรื่องราวมันก็จะเปลี่ยน แต่คนเดิมที่สอบสวนมาเนี่ย นะครับเรื่องราวมันเป็นอื่นไม่ได้ แม้ว่ากรอบเวลา2 ปีตัดจากนี้ไปแต่ไม่จำเป็นจะต้อง2 ปี นับวันก็ได้นับเดือนก็ได้ นะครับเพราะว่ายิ่งเนิ่นนานนั้น ความยุติธรรมยิ่งจางหาย ในส่วนของปปช.เนี่ยนะครับ ภายใต้แพทยสภาเห็นไหมเดินดิ่งทั้งคู่ไป ซึ่งเนี่ยนะครับแพทยสภา ก็จะเป็นนะครับเป็นเครื่องบอก เรื่องการทำหน้าที่ ว่าขัดจรรยาบรรณแพทย์ร้ายแรงหรือไม่ นะครับเพราะว่า ถ้าทำเพื่อไม่ ผู้ต้องโทษ ได้รับโทษตาม คำพิพากษาตามพระบรมราชโองการ มันก็จะมีผลเรียงกันไป ในส่วนของปปช.เอง นะครับซึ่งขณะนี้12คนนั้นปลายทางคือศาลอาญาทุจริต จะนะครับไต่สวนแล้วจะชี้มูลหรือไม่ชี้มูลกับใครนั้น ในปลายทางนั้นมันก็จะอธิบายว่าที่ผ่านมาคนที่ได้รับอานิสงส์ คือคุณทักษิณนั้น จะต้องรับผลอย่างไร แต่ดาบทั้งสองดาบทั้งปปช.และที่แพทยสภา ในข่าวคราวเดียวกันก็คือการยกคำร้อง ในเรื่องกรณีชั้น14ในประเด็นเรื่องล้มล้างการปกครอง ซึ่งพาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับหรือสื่อสารอย่างอื่นทุกฉบับ เสมือนหนึ่งว่าเรียบร้อย เสร็จนะครับศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องเขายกคำร้องเฉพาะประเด็น ล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ปปช.และแพทยสภากำลังทำหน้าที่อยู่
สอบอยู่
นี่เป็นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดย มิชอบ แพทยสภาก็เป็นเรื่องจรรยาบรรณแพทย์ แต่ว่าเนี่ยนะครับอีกดาบหนึ่ง คือตามมาตรา246เนี่ย ที่ต้องได้รับการอนุญาตจากผู้พิพากษาจากศาลเสียก่อน ในกรณีเอาตัวออกจากเรือนจำไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ประเด็นนี้เนี่ยนะครับไอ้นี่ก็ไม่ต้องรอ นะครับไม่ต้องรอทั้งปปช.และแพทยสภา หรือจะต้องรอ แต่ว่าก็เป็นเส้นทาง ที่ไม่ใช่รอผลหลายคนก็บอกว่า กว่าศาลอาญาทุจริตสมมุติว่ามีมติสั่งฟ้องกว่าจะครบ3ศาลคงต้องใช้ระยะเวลา หรือว่าเนี่ยนะครับผลของแพทยสภา ก็เกิดขึ้นเฉพาะบุคคลนั้น แต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับคนที่ได้รับอานิสงส์
อืม
เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจพาผู้ต้องหาหนี นะครับผู้ต้องหาถามว่า ได้เป็นการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับผู้ต้องหาได้ประโยชน์ ก็เปรียบเสมือนหนึ่งตัวการเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับในเดือน นะครับตั้งแต่เดือนมกราไปเนี่ย เราคงจะได้เห็นความคืบหน้าเป็นระยะระยะ ความร้อนแรง นะครับในทางการเมืองที่มันซ่อน ปัญหาเรื่องราวต่างๆไว้เนี่ย นะครับ การได้ออกนอกประเทศ นะครับโดยการอนุญาตของศาล อย่างเคยอนุญาต แล้วก็หลบหนีถึง17 ปีนั่น นะครับ ประเด็นเรื่องที่ปรึกษาประธานอาเซียน อันวาฮิบราฮิมนั่น นะครับเราก็มองย่อมที่จะมองในมิตินี้ได้ นะครับเพราะว่าการหลบหนีออกนอกประเทศในระดับบุคคลสำคัญ ถ้าไม่มีใครเปิดประตูให้เนี่ย ออกยาก
อืม
นะครับการประกบกับยุคใหม่เนี่ย ไม่แทบจะไม่มีทาง ยกเว้นเนี่ยนะครับไปติดอยู่แนวชายแดนแล้วขยับนิดเดียว ขยับนิดเดียวยังตามไปเอาตัวได้เลย นะครับแต่ว่า เพื่อจะชี้เห็นว่าให้ทำเรื่องนี้เนี่ยการออกนอกประเทศเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ดูสถานการณ์